I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่วันนี้เราจะไปเที่ยวสวนสนุก
ไปสวนสนุกไหนครับสปัน
ไปสวนสนุกที่มันมีเรือลอยๆแล้วก็มีทะเล
อ๋อสวนสยามใช่ไหม
ใช่
หรือปัจจุบันเขาชื่อว่าอะไร
สยาม Amazing Park
ว้าว
แล้วก็มีสไลเดอร์มาด้วย
โอเคพร้อมยัง
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ
บาย
อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สปันวันนี้ใครขับรถครับ
พ่อ
เฮ้ยพ่อนั่งแม่ทำอะไร
ขับ
เป็นไงแม่ขับรถเก่งไหมครับ
ใช่แม่ขับรถเก่ง
แม่สวยไหมแม่
สวย
เว้าววันนี้แม่เตรียมไปเล่นน้ำเลยนะครับ วันนี้แม่เป็นคนขับรถนะครับแม่เป็นคนที่ขับรถเก่งมาก เดี๋ยวเราไปกันเลย
ครับเพื่อนๆถึงแล้วครับสวนสยามตั้งอยู่ที่ถนนสวนสยามเขตคันนายาวกรุงเทพมหานครครับ เมื่อมาถึงเราก็ไปที่ลานจอดรถเลย
เดี๋ยวรอแม่แป๊บหนึ่งนะ
ที่นี่มีที่จอดรถกว้างขวางมาก
มีการบอกแม่รีบๆดิไม่ต้องแรงมากเบาๆโอเคค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมอะไร
พร้อมจะไปเที่ยว
ไปทางไหนลูก
ไปทางไหนดี
ไปทางนู้น
ครับเรามาถึงก็ตอนเที่ยงพอดีเดี๋ยวเราหาอะไรรับประทานกันก่อนดีกว่า
นั่นไงไดโนเสาร์
ไหน
นู่น
ว้าว
คอยาวมาก
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนเนาะ ลาวาเนาะ
ลาวาเลย
เนอะ
ลาวาโคตรร้อนนะ
ร้อนไหม
ร้อน
แต่มันเป็นน้ำนะ
ใช่ แล้วอีกแบบนึงมันจะเป็นชีวิตแล้วอะ มันก็เป็นลาวาร้อนๆแล้วมันก็มีควันก็ระเบิดตูม
ครับเพื่อนๆเมื่อขึ้นมาจากลานจอดรถเราจะพบกับฟู้ดฮอลล์ซึ่งมีอาหารหลากหลายมากราคาไม่แพงด้วยครับน่าทานมากๆเลย เมื่ออิ่มท้องแล้วเราไปเที่ยวกันเลยดีกว่า บริเวณด้านหน้าตกแต่งได้สวยงามมากๆ จำลองสถานที่สำคัญต่างๆของกรุงเทพมหานคร เขาบอกว่าที่นี่เวลาพลบค่ำยังเป็นถนนคนเดินอีกด้วยครับ มีของมากมายมาตั้งขาย และมีการแสดงดนตรีอีกด้วย ใครมาเล่นน้ำจนค่ำก็มาเดินกันได้เลย
มีอะไรเหรอ
กระดูกไดโนเสาร์
ไหน โอ้
ครับเพื่อนๆถึงแล้วครับทางเข้าสวนสนุกและเป็นจุดที่ขายบัตร ในส่วนของราคาค่าบัตร บัตรผู้ใหญ่ ราคาปกติซื้อหน้าทางเข้า รวมเครื่องเล่นและสวนน้ำอยู่ที่ 1,000 บาท ถ้าซื้อออนไลน์ และเป็นช่วงโปรโมชั่น แต่ต้องซื้อก่อนล่วงหน้า 2 วัน และต้องระบุวันเข้า ราคาจะอยู่ที่ 240 บาทครับ และใน Shopee ก็มีนะครับ บัตรรวมเครื่องเล่นและสวนน้ำไม่จำกัดรอบ ราคาอยู่ที่ 389 บาท สำหรับน้องสปันเข้าฟรีครับ เพราะส่วนสูงไม่ถึง 100 เซน นอกจากนี้ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปก็เข้าฟรีเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราพาน้องสปันไปเล่นเครื่องเล่นกันเลย ขอเริ่มจากม้าหมุนสุดคลาสสิก หน้าทางเข้าก่อนเลยครับ ไวกิ้งนี่หนุ่มๆคุณพ่อกับคุณแม่เคยลองมาแล้ว แต่ตอนนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันครับ
เล่นไหมครับ ไม่เอาเหรอ
ทำไมความรู้สึกมันไม่สูงเท่าดรีมเวิลด์
สูงแล้วเดี๋ยวมันค่อยๆสูงดิ
ด้านในมีเครื่องเล่นที่น่าเล่นหลายอย่าง แต่ก็เหมาะกับเด็กโตครับ เดี๋ยวเราไปหาเครื่องเล่นที่ให้น้องสแปนเล่นได้ดีกว่า
Okay.
อันนี้น้องปันน่าจะชอบ เดี๋ยวเราไปขึ้นหอคอยไซแอมทาวเวอร์ที่มีความสูงถึง 109 เมตร สูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยครับ
ขึ้นแล้วโอ้
หอคอยค่อยๆหมุนขึ้นอย่างช้าๆ สามารถมองวิวของสวนสยามและกรุงเทพมหานคร ได้อย่างสวยงามและเต็มตามากๆ ในมุมนี้เราจะได้เห็นเครื่องเล่นในมุมบน ซึ่งก็ดูแปลกตาน่าสนใจดีครับ
มาเลยขึ้นเลย
เรือหงส์ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่น้องปันชอบมากๆนั่งชิลกันเลยทีเดียว
ไปนั่งรถไฟ
ไป ไป
เดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟกันที่ชูนชูนแอดเวนเจอร์เป็นรถไฟเด็กผจญภัยครับเล่นได้ทั้งครอบครัว
โอ้หนอนตัวเบ้อเร่อเลย
รอคิวไม่นานรถไฟก็มาแล้วครับ
ไป เอ๊
แล้วทำไมนั่งหันหน้าอย่างนั้น
สไปออกข้างหน้าเลยเหรอครับ ว้าว
รู้มือ
เสียวมันทำอะไรเสียว
โอ้ไดโนเสาร์เพียบเลย โอ้ นี่อะไรน่ะ โอ้ ปลาหมึกหัวโนจ้ะ โอ้ปลาวาฬจะกินเราหรือเปล่าเนี่ย โอ้
มันเป็นต้น
เป็นรถไฟที่ผจญภัยในโลกของแฟนตาซีเด็กๆค่อนข้างชอบครับเพราะว่าสีสันสดใสมากๆ
เป็นแบบสีสันเลยอ่ะอุ้ยเขาทำกับป้า
ไหน
นู่น
อุ้ย เขาทำด้วยอ่ะ
มนุษย์ต่างดาว นั่นไงมนุษย์ต่างดาว
โอ้ทำอะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์ใส่แว่น
นกทำอะไร
นกขายไอติมนี่
อ๋อ นกขายไอติม
นี่ดูดิ นกลอย
ใช่
นก
เล่นชิงช้า
เหรอโอ้
ครับเพื่อนๆได้เวลาเล่นน้ำแล้ว
สวนน้ำว้าวตูดูดูดูตู เข้าตรงนี้ก็ได้ สวนน้ำ
น้องปันตื่นเต้นมากๆเลยครับ แต่ก่อนอื่นเราไปหาซื้อชุดว่ายน้ำกันก่อนดีกว่า
หลังมาข้างหน้า เอว เรามาหาแขนกัน
ว้าว
เลือกแว่นให้นะ
ไหนโชว์ดิ เอ้ยตื้อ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  มาปั้นแน่นอนว้าวได้ชุดแล้ว ตื้อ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  ว้าวมีใครจะไปเล่นน้ำกับพ่อมั่ง
ครับก่อนอื่นเราเข้าไปด้านในเพื่อไปเช่าล็อกเกอร์เก็บเสื้อผ้าและไปเช่าห่วงยางกันครับหรือใครไม่มีชุดว่ายน้ำที่นี่ก็มีบริการเช่าชุดว่ายน้ำครับ เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้พวกเราพร้อมกันมากๆ แต่ก่อนอื่นเราไปทำความสะอาดตัวก่อนลงสระกันครับ น้ำมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว พวกเราเริ่มเล่นจากสระน้ำวนกันก่อนเลย น้องปันไม่ยอมลงน้ำเลยครับเกาะคอแม่อย่างเดียว จากนั้นเรามาที่ทะเลเทียม หรือทะเลกรุงเทพที่โด่งดังของสวนสยามที่นี่เป็นทะเลเทียมที่จัดว่าใหญ่ที่สุดในโลกด้วยขนาดถึง 13,600 ตารางเมตร แถมยังมีคลื่นอีกด้วยครับให้ความสมจริงมากๆ ด้านข้างยังมีน้ำตกผาหินให้ความชุ่มฉ่ำมากๆเลย และนี่คือไฮไลท์ของที่นี่เลยครับสไลเดอร์ยักษ์7สีสายรุ้งสูงเท่าตึก7ชั้นสูงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย เดี๋ยวรอให้น้องสปันโตกว่านี้ก่อนแล้วค่อยมาเล่นแล้วกันวันนี้ขอชมอย่างเดียวไปก่อนแล้วกันครับ คราวนี้เราไปในส่วนของสระน้ำเด็กให้น้องสปันเล่นได้ดีกว่า ในส่วนตรงนี้พ่อชอบมากเลยครับ เพราะว่าสักพักจะมีน้ำเทออกมาจากด้านบน สาดกันแบบสะใจไปเลย
เป็นไงบ้างครับเล่นน้ำเสร็จ หมดแรงเลย
แค่ไหม
เหนื่อยไหมครับ สนุกไหม
สนุก
โอ้หิวข้าวยัง
หิวแล้ว
หิวแล้ว โอ้
ครับเล่นกันจนหมดแรงเลย แต่จะบอกว่าในส่วนของสระน้ำจะปิดตอน 5:30 ครับ ใครยังไหวก็เล่นต่อกันได้เลย
เติมพลังหน่อยหลังจากเล่นน้ำเสร็จ หมดแรง หมดแรงเลยใช่ไหมครับ
แม่เข้าไปถึงเกมด้วย
เอาอันนี้ก่อนไหมอ่ะ
ยังไม่เลิกครับ น้องสปันขอเล่นต่อที่สวนสนุกอีกนิดหน่อย
ว้าวว้าว แม่สู้ๆ
คุณแม่ยังขอแอบเล่นบ้างเลยครับ เพราะบางเครื่องเล่นน้องสปันขึ้นไม่ได้ เพราะส่วนสูงยังไม่ถึง จัดไปให้เต็มที่เลยครับ เดี๋ยวเรารอดูอยู่ข้างล่าง เอาใจช่วยครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เราจัดเต็มมากตั้งแต่เที่ยงวันยัน6 โมงเย็นอยู่ยันสวนสยามปิดเลยครับบอกเลยว่าคุ้มค่าบัตรมากๆเพราะเล่นได้แบบไม่จำกัดเลย
สปานเป็นไงบ้างครับสนุกไหม
สนุก
ได้อะไรมั่ง ไหนโชว์ของเล่นหน่อย โอเค โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะคุณแม่
ค่ะ
โอเคสนุกไหม
สนุก
สนุกนะโอเคครับบ๊ายบายจุ๊บ
น่าเหนื่อยมาก
<laughs> หมดแรงโอเค